ตำรวจภูธรภาค 9 จับกุมแก๊งลำเลียงยาเสพติดข้ามชาติขนลำเลียงยาเสพติดเข้ามารวมมูลค่ามากกว่า 100 ล้านบาทค่ะ พลตำรวจตรีนิตินัยหลังยาหน่าย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 พร้อมตำรวจสืบสวนสอบสวนแถลงผลการจับกุมนายลูอิส ราชจอห์นปีเตอร์ สัญชาติมาเลเซีย และนายอัศวินหรือหมาน ผู้ต้องหาลำเลียงยาเสพติด พร้อมของกลางไอซ์ 100 กิโลกรัม คีตามีน 10 กิโลกรัม รถยนต์อเนกประสงค์ โดยจับกุมผู้ต้องหาได้ที่แยกคูหา อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา หลังส่งเจ้าหน้าที่สะกดรอยเครือข่ายยาเสพติดเครือข่ายนี้มาสักระยะหนึ่ง จนพบว่านายลูอิส ขับรถคันดังกล่าวผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองสะเดา จังหวัดสงขลา มุ่งหน้าไปยังสปป.ลาว ด้านจังหวัดหนองคาย จากนั้นข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวไปยังนครหลวงเวียงจันทน์ และในวันที่ 17 สิงหาคม ขับรถคันดังกล่าวไปทางภาคใต้ โดยเลี่ยงด่านตรวจที่จังหวัดชุมพร ก่อนจะถูกจับกุมได้ ผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การรับสารภาพ ขนยาเสพติดโดยใช้ไทยเป็นทางผ่านไปยังเมืองปีนัง และกรุงกัวลาลัมเปอร์ทำมาแล้ว 5 ครั้ง ส่วนนายอัศวินรับสารภาพ ร่วมขนยาเสพติดมาแล้ว 3 ครั้ง แต่ละครั้งจะได้ค่าจ้างรวมกัน 800,000 ถึง 1 ล้านบาท พลตำรวจตรีนิตินัย กล่าวว่าผู้สั่งการเครือข่ายยาเสพติดอยู่ในประเทศมาเลเซีย ขณะนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดกำลังประสานงานให้ข้อมูลกับมาเลเซีย ให้สืบสวนจับกุมผู้ว่าจ้าง เพื่อตัดเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติ